สู้สุดใจ ไทย 10 คนตามเจ๊าซีเรีย 2-2 ส่งท้ายศึกชิงแชมป์เอเชีย U20 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ตามเวลาประเทศไทย 14 นาฬิกา ณ สนามกีฬาศูนย์วัฒนธรรมและกีฬาหลงหัวการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบสุดท้ายหรือ 2025 AFC U20 เอเชียนคัพกลุ่ม D นัดที่ 3 ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติซีเรีย 2 เกมแรกไทยพ่ายญี่ปุ่นมา 0-3 และพ่ายเกาหลีใต้ 1-4 ส่วนซีเรียแพ้เกาหลีใต้มา 1-2 และเสมอญี่ปุ่น 2-2 เกมนี้เอเมอร์สันเปไรราเปลี่ยน 11 ตัวจริงเล็กน้อยแต่ยังมีแกนหลักอย่างยศกรบุรพา ธนาวุฒิโพชัยและพงศกร สังคโสภา เริ่มเกมมาแค่ 3 นาทีธนาวุฒิโพชัยหลุดมาทางซ้ายก่อนเปิดให้ยศกรบุรพาเข้าชาร์จแต่ไปติดเซฟประตูของซีเรียนาที 21 ไทยเกือบได้ประตูออกนำจากจังหวะที่พงศกรสังคโสภายกบอลให้พิคเนตลวิวัฒน์ยิงไปติดเซฟของแม็กซิม ซาราฟ นาที 26 ไทยได้ลุ้นต่อเนื่องจากจังหวะที่พิคเนตลวิวัฒน์ลากแหวกนักเตะซีเรียก่อนกดด้วยขวาหลุดกรอบออกไปอีก นาที 38 ธนาวุฒิโพชัยได้หลุดเดี่ยวไปทางซ้ายก่อนเอียงตัวยิงด้วยขวาหลุดกรอบออกไปอีก ท้ายครึ่งแรกไทยเหลือ 10 คนหลังผู้รักษาประตูอานัสสำราญออกมาพลาดและไปทำฟาวล์และผู้ตัดสินก็ให้ใบแดงทันทีและทำให้ไทยต้องเปลี่ยนประพจน์จงเจริญลงไปเล่นแทนจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังนาที 52 จากลูกเตะมุมที่แนวรับไทยสกัดมาเข้าทางอามัดอันคาลูยิงสวนเข้าไปให้ซีเรียนำก่อน 1-0 นาที 68 ไทยเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนที่ 2 ด้วยการส่งธนกฤษโชติเมืองปักลงไปเล่นแทนยศกร บูรพานาที 70 ดุษฎีบูรณะจุธานนท์แทงทะลุช่องให้พิคเนตลวิวัฒน์เติมขึ้นมาจิ้มด้วยขวาแต่ไปติดเซฟประตูซีเรียอีกครั้ง นาที 71 อนัทดาฮานได้ลากตะลุยขึ้นมาก่อนจ่ายให้โมฮัมหมัดอันมุสตาฟาได้ยิงเดี่ยวๆเข้าไปให้ซีเรียนำห่างเป็น 2-0 แต่นาที 73 จากจังหวะหลุดขึ้นมาของธนาวุฒิโพชัยก่อนจะสับหลอกแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าไปให้ไทยไล่มาเป็น 1-2 นาที 81 ไทยมาได้ประตูตีเสมอจากบอลยาวก่อนที่ธนาวุฒิโพชัยจะยิงจังหวะแรกไปติดเซฟแล้วซ้ำเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 2-2 นาที 82 ไทยเปลี่ยนตัวชุดสุดท้ายด้วยการส่งรัฐภูมิพานเขต ปริพันธ์วงศาและภัทรินจันนาวันลงไปเล่นแทนพิคเนตลวิวัฒน์ ดุษฎีบูรณะจุธานนท์และพีรนันท์บัวไข ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติซีเรียไป 2-2 เก็บ 1 คะแนนในรายการชิงแชมป์เอเชียส่วนผลอีกคู่ญี่ปุ่นเสมอกับเกาหลีใต้ 1-1 จูงมือกันเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยหลังจากนี้ทีมชาติไทยU20 จะเดินทางกลับทันทีโดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันที่ 21 กันยายน 2568 เวลา 19:20 น.